สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 31 ธันวานะครับ เป็นวันสิ้นปี คืนนี้ ตีหนึ่งก็เป็นปีใหม่แล้วครับ ปี 2568 นะครับ ปีนี้ยังเป็นปี 2567 อยู่นะครับ บางท่านบางคนก็คงจะ กลับบ้านกลับช่องกันนะ บางคนก็ออกจากงานหรือ กำลังคิดจะเปลี่ยนหาอาชีพนะครับ ว่าจะทำอะไรดี เพราะว่าอยู่ในเมืองแล้วมันวุ่นวายมัน ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพไม่พอนะครับ ค่าใช้จ่ายมันแพงอะนะ ผมก็ ปลูกอ้อยครับ ผมก็เลยแนะนำอยากจะให้ ท่านที่ออกงานมานะยังหาอาชีพไม่ได้ ท่านที่พอมีที่ทางนะ พอมีที่ทาง พอมีปัจจัย นะครับ การปลูกอ้อยคั้นน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่ ไม่ต้องใช้พื้นที่เท่ากับอ้อยโรงงานนะครับ เราใช้พื้นที่น้อยกว่าเพียง1ไร่2ไร่ก็พอได้แล้วครับ ช่วงแรกเราก็ปลูก โดย ก็อาจจะลงทุนเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ค่าไถค่าทำพื้นที่ดินนะครับ การปลูกอ้อยนี่เป็นอะไรที่ผมมองแล้วว่ามันมีโอกาสสำหรับหลายๆพื้นที่นะ แต่ขอให้เราศึกษาดีๆก่อนที่เราจะลงมือทำ ก่อนที่เราจะ ทำแล้วก็พอมาถึงเราทำแค่ครึ่งๆกลางๆมันก็เสียดายเสียเวลาแล้วครับ แล้วเมื่อทำแล้วก็ต้องทำให้จริงจังนะ เมื่อทำจริงจังแล้วผมเชื่อว่าผลตอบแทนมันกลับมาแน่ครับ ภายใน1ปี เราทุกคนนะครับอยากหาอาชีพอะไรที่มันมั่นคงมั่นคงให้ชีวิตนะครับ ทุกคนแหละผมเชื่อว่าปีใหม่นี้หลายท่านต้องออกจากงานกันนะเพราะว่าอยู่แล้วอยู่ในเมืองแล้วมันไม่พอกินพอใช้อะไรก็ คิดว่าน่าอยากจะออกจากบ้านออกจากงาน ออกจากงานมาหาอาชีพใหม่ การปลูกอ้อยคั้นน้ำนี่มันไม่มีอะไรยากหรอกครับแค่ขอให้มีที่แล้วก็มีแหล่งน้ำนะครับเพราะว่าพืชตัวเนี้ยมันใช้น้ำพืชทุกชนิดนะครับต้องการน้ำแต่ว่ามันไม่ต้องการน้ำมากแค่ขอให้ในพื้นดินมีความชุ่มชื่นบ้างนะครับ ชุ่มชื่นชุ่มชื้นนะครับให้มันมี แล้วก็ปลูกพยายามศึกษาหาความรู้ในเน็ตในอินเทอร์เน็ตใน Google ใน Facebook อะไรก็แล้วแต่ครับ เมื่อเราหาความรู้ได้แล้วเราก็ หาสถานที่นะ เมื่ออ้อยเราโตแล้วอ่ะอ้อยมันจะอยู่ที่ประมาณ8เดือน 8-9 เดือนนี่ก็เริ่มตัดได้แล้วครับเริ่มคั้นน้ำได้แล้ว ก็ต้องเลือกสายพันธุ์นะครับ หาสายพันธุ์ที่ว่ามันเหมาะกับพื้นที่แล้วก็ เหมาะกับหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นบางคนมันมีภูมิแพ้มากๆ มีความคันกับใบอ้อยเนี่ยก็ต้องเลือกพันธุ์ที่มัน มีความคันคายให้น้อยนะครับ ผมก็มีทุกสายพันธุ์แล้วครับในที่พูดมาเนี่ย ผมก็มีทั้งเพราะว่าอ้อยเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียของมัน ปะปนกันไปนะครับ มันไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อดีหรือข้อเลว แต่ละอย่างแต่ละสายพันธุ์มันก็มีข้อดีข้อด้อยของมันนะครับ พอเราปลูกอ้อยแล้วภายใน 8-9 เดือนเราก็ หาอาชีพอื่นเสริมไปก่อนนะครับ แต่หลังจากนั้นแล้วเราก็ทยอยคั้นมันคั้นได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าเราอย่าไปปลูกพร้อมกันเราปลูกให้เว้นวรรคสักงานหนึ่งสัก7 วันงานหนึ่งหรืออะไรประมาณเนี้ยนะ ถ้าเราปลูกแค่1 ไร่นะ1 ไร่ก็ได้ประมาณสัก400 กอนะครับ เราไปปลูกแน่นนะปลูกห่างหน่อยก็ได้400 กอ ถ้าปลูกชิดมากมันก็จะได้ถึงเรื่อง600แล้วครับ แต่ว่ามันเบียดมากเราก็จะได้ลำอ้อยที่เล็ก ถ้า400 กอก็จะหลวมๆแล้วก็ปลูกแล้วก็เราก็ทำงานสะดวกกว่านะครับ แล้วมีคำถามคำแนะนำก็มาถามผมได้ครับ ถ้าใครอยากจะปลูกอ้อยนะครับ มีคำถามคำตอบให้ แล้วถ้าผมไม่รู้ผมก็จะไปถามพรรคพวกให้นะครับ เพราะว่า ผมก็ อยู่ในวงการอ้อยมาระยะหนึ่งแล้วก็มีพรรคพวกมีเพื่อนฝูงนะครับ ที่เขามีความรู้ด้านอ้อยเนี่ย หลายท่านนะครับ ผมก็ได้ความรู้จากท่านอื่นมาแล้วก็เราก็จะถ่ายทอดต่อไป ซึ่งผมก็เชื่อว่าการปลูกอ้อยนี่เป็น พืชนะถ้าจะทำเกษตรเนี่ยผมมองแล้วมัน อย่างอื่นแล้วไม่ไหวครับ เพราะว่าดูอ้อยเนี่ยเราปลูกไปครั้งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้ถึง8-9 ปีนะครับ ถ้าเราตัดเป็นถ้าเรารู้จักวิธีตัดอ้อยนะครับ มีหลายสายพันธุ์ครับในสวนผมถ้าต้องการ สายพันธุ์หรืออยากสอบถามพันธุ์อ้อยนะครับ พันธุ์ต่างๆ ก็สอบถามกันมา ซึ่งผมก็มีหลายชนิด มีทั้งที่อ้อยที่ต้องการน้ำมากแล้วน้ำน้อยก็มีทั้งนั้นนะครับ แล้วก็คันไม่คันยังไงก็มี หลายสายพันธุ์ มีให้เลือกนะครับ อ้อยคั้นน้ำนี่ ถ้าเราขายวันหนึ่งเนี่ย ได้100 ขวด เราก็ได้ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทต่อ1 วัน แต่เราต้องหาวิธีทำยังไงให้ขายได้100 ขวดนั่นก็ต้องไปศึกษาพื้นที่ศึกษา ผู้มีกำลังซื้อครับ เราก็ต้องดูก่อนสถานที่แล้วยังไงนะครับ อ้อยเนี่ยช่วงแล้งๆหน้าฤดูแล้งนะเดือนเมษาเนี่ยเชื่อเลยว่าโอ้ขายดิบขายดีขายไม่ทันนะรีดไม่ทันนะกันละครับ ส่วนฤดูอื่นมันก็อาจจะ ช้าๆบ้างแต่ก็ขายได้เรื่อยๆครับไม่ลำบาก เป็นอาชีพของตัวเองนะครับเป็น พ่อ เป็นหัวหน้าตัวเองนะครับเป็นเฒ่าแก่เอง อาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งครับ หรือท่านที่ว่าไม่มีที่ก็ลองหาที่ที่เช่านะถ้าที่ค่าเช่าไม่แพงเกินไปเนี่ย มีแหล่งน้ำมีอะไรเนี่ย ปลูกสัก2 ไร่นะไร่หนึ่งมันจะน้อยไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดขายดีขึ้นมาก็ว่าเสียดายอีกนะ ขายถ้าสมมติว่าเราขี้เกียจเราก็ขายทอดขายลำให้ก็ได้นะครับ เพราะอ้อยเนี่ยมันมีราคาตั้งแต่ลำละ 4,000 5,000 ไปถึงลำละตันละหมื่นนะครับ ตัน 4,000 5,000 แล้วแต่สายพันธุ์นะครับความดูเลี้ยงดูง่ายยาก อย่างเช่นสิงเหลืองสิงคโปร์โบราณนี่ถ้าลำสวยๆเนี่ยได้ถึงตันละ 10,000 บาทนะครับถ้าเราปลูกแล้วเราดูแลดีๆเนี่ย ไร่หนึ่งก็จะได้อยู่ที่ประมาณเอาเราตีพระทำดูแลนะได้ประมาณ10 ตันบวกนิดๆเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะขอให้เราดูแลมัน ให้ดีอ่ะ อย่างกอหนึ่งก็ ตีไปลำละนะครับ ลำละ2 กิโลสมมติลำละ2 กิโลเนี่ย ลำละ2 กิโลกอหนึ่งมี10 ลำเราก็ได้20 โลแล้วครับ20 โล10 โลก็10 กอก็ได้200 โลแล้วครับ ใช่ไหม10 กอก็200 โล100 กอ100 กอก็ได้100 กอก็ได้ 2,000 กิโลก็2 ตันนะ ประมาณนี้แหละ ก็คิดดูเอาครับไปคำนวณดูเองผมก็คิดยังไม่ถ้วนทีหรอกก็มั่วๆไปมั่งอะไรมั่งแต่ว่า ผมแนะนำนะครับเพราะว่าลงทุนมันไม่เป็นเรื่องที่ลงทุนเยอะครับลงทุนแค่ ช่วงแรกๆหน่อยหนึ่งพอปีต่อๆมาแล้วก็เบาลงอ่ะมันจะยากอยู่ปีแรกนี่แหละคือต้องลงทุนท่อนพันธุ์ ลงทุนทำที่ทำปรับที่อะไรนะครับ แล้วก็ลงทุนเครื่องคั้นถ้าเราไม่คั้นเราก็ขายตรง ท่อนได้ครับขายเป็นลำไปเขาไปคั้นแล้วได้ อย่างไอ้นี่ครับผมปลูกไว้เนี่ยไอ้นี่มันคือ อ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ ซึ่งผมก็ตัดไปชุดหนึ่งแล้วขายท่อนพันไปชุดนี้มันก็ พอตัดไปมันก็ขึ้นนะครับนี่ครับขึ้นใหม่ขึ้นเยอะกว่าเก่าอีก อันนี้ก็คือมีที่ช่องว่างนะครับช่วงอ้อยยังไม่โตผมก็ เอาท่อนพันเนี่ย มาใส่ไว้เพื่อจะเอาไปขยายตรงอื่นนะครับมันก็ขึ้นเห็นไหมครับ อันนี้ก็สุพรรณบุรี1เหมือนกัน นี่ก็สุพรรณบุรี1อายุ7 เดือนครึ่งครับนี่ ก็ตัดไปบ้างอะไรบ้างก็มีนะครับ นี่คือสุพรรณบุรีหนึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ในไร่เรานะครับ จริงๆก็มีเยอะ ส่วนตรงนี้ก็คือ สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับ นะครับ อ้อยคั้นน้ำทั้งนั้นนะครับ ส่วนอ้อยเคี้ยวอ้อยอะไรผมก็มี รวมในนี้แหละ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูก็จะเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง อ้อยคั้นน้ำอย่างเดียวนะครับ มันมีเยอะกว่าที่เราคิดที่เรารู้นะครับ เราก็ต้องเลือกไอ้ที่เหมาะสมกับเราแหละ ดินกับเรา กับดินกับ น้ำกับอะไรนะ สิ่งแวดล้อมของเราว่ามันโอเคกับ อ้อยพันธุ์ไหนนะครับ เราก็เลือกดูเอา ก็ฝากไว้นะครับ เพราะว่าใครอยากจะเปลี่ยนอาชีพเนี่ย ผมก็แนะนำเรื่อง อ้อยคั้นน้ำนี่แหละครับ ส่วนการตลาดนี่เราก็ต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งเพราะว่าไม่ว่าอะไรครับ ถ้าเราทำการค้าเนี่ยเราก็ต้องหาตลาดก่อนขั้นแรกนะ มองตลาด ก่อนแล้วก็มามองศักยภาพการของเรา ว่าเราทำได้ขนาดไหน ถ้าเราแข็งแรงดีมีมุมานะเราก็ มุมานะดีเราก็ ทำเยอะๆนะถ้าว่าเราเป็นคนไม่ค่อยขยันเท่าไหร่ก็เอาน้อยๆหน่อยนะ ศึกษาเอา มีมากมายครับ สายพันธุ์อ้อย ในสวนใครอยากจะ สนใจด้านนี้ก็ทักถามมานะครับผม มาดูอีกพันธุ์หนึ่งที่ว่าอ้อย คั้นน้ำครับอันนี้ก็คือหยกจีนครับหยกจีนหรือเขียวไต้หวันนะครับ นี่ครับก็มีให้ เป็นอีกพันธุ์หนึ่ง ในไร่ของเรา ก็คุยกันพอได้รู้ทักทายกันพอได้รู้นะครับต้อนรับปีใหม่พรุ่งนี้นะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆท่านนะครับ ก็มาสวัสดีปีใหม่สำหรับคนอยาก ออกงานแล้วอยากหาอาชีพผมก็แนะนำอาชีพอ้อยปลูกอ้อยคั้นน้ำนี่นะครับผมอีกอาชีพหนึ่ง ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับสวัสดีครับ